ไปเฮ็ดงานที่ก็ไปเฮ็ดขายของอยู่กรุงเทพเห็นอั่นคล้ายๆเบิ่งแบบสารคดีในหลวงสิน่ะมักอยากเฮ็ดนะ
พื้นที่จักไรครับ
ยี่สิบไร่ค่ะ
เฮ็ดมาทั้งหมดจักปีครับแม่
สามปีกว่าน่ะค่ะปลูกกล้วยปลูกบักพร้าวเลี้ยงบักหอยปล่อยปลาปลูกบักซีดาแล้วลูกให้ลูกชายปลูกบักซีดาจังซี่แหล้วปลูกกล้วยปลูกบักเขียบนี่ล่ะโอ้ดีเด้ล่ะมีความสุขดีเด้ยามเช้าบ่ไปไสแล้วเข้าสวนอย่างเดียวอ่าจังซี่แหล้วเฮ็ดเกษตรก็ม่วนจังซี่แหล้ว
บักเฟืองพ่นนิ้วที่สองหรือสามเที่ยเนี่ยจ้ะดกดกนี่ปีแรกมันสิได้สองสามหน่วยนี่แหละแต่ว่าหล่นมันดอกมันหล่นเบิดจ้ะแล้วก็นี่ปีที่สองเป็นดอกท้ายดอกไว้อยู่ ดอกดก หน่วยก็ดก เป็นพวงๆเลย จ้ะบักเพียงมาได้สองปีนี่แหละจ้ะ มาแต่เป็นดอก
บ่เคย บ่เคยดกจั่งซี้เลย
บ่หัวแต่เป็นปีที่สองปีแรกมันมีแต่ดอกแต่มันหล่นมันก็เหลืออยู่หน่วยสองหน่วย
เหลือจากการพ่นข้าวว่าซั้นเถาะ
จ้ะ
ก็เลยเอามาฉีดเล่นเล่น
จ้ะ
จน อั่น ง่าสิหัก
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสาน ยุคใหม่มาแล้วครับ มื้อนี้สีผ้ามาเบิงไรหน้าสวนผสม บ้านสวนโสระยาฟาร์ม นะครับ พิกัด บ้านตลาดไส้ตำบลตลาดไส้อำเภอปะไทยจังหวัด นครราชสีมา ของคุณแม่โสระยารัตนอก หรือว่าแม่โสนะครับเพิ่นเป็น เอฟ ซี เกษตรอิสาน ยุคใหม่มาดนแล้วครับ นี่ครับเจ้าของแปลงแม่โสสวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมโอ้ โอ้เห็นงามแห้งแล้วแม่เนาะ
เห็นงามอยู่ไหม
ครับ พื้นที่จักไรครับ
ยี่สิบไร่ค่ะ
ยี่สิบไร่ ยี่สิบไร่แม่เฮ็ดเกษตรผสมผสานจักไร
ก็สิอยู่ประมาณเจ็ดไร่บ่ค่ะ
เจ็ดไร่
ประมาณเจ็ดไร่นี่คือจักนี่แหละที่ช่วงระยะนี้มานี่ก็บ่ได้ว่าจักเที่ย
ครับ
ก็เฮ็ดนาไปนำจังซี่แหละใส่นาไปนำแบบว่าบ่ให้เสียพื้นที่นะ
ครับกกได้หรือบ่ เฮ็ดมาทั้งหมดจักปีครับแม่
สามปีกว่าน่ะค่ะ
สามปีกว่าแล้ว
อ่า
เอาจุดเริ่มต้นคือได้มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ
ก็มักแล้วมักอยากเฮ็ดแหล้ว
ครับ
ไปเฮ็ดงานที่ก็ไปเฮ็ดขายของอยู่กรุงเทพเห็นอั่นคล้ายๆเบิ่งแบบสารคดีในหลวงสิน่ะมักอยากเฮ็ดนะ เป็นเป็นเป็นเกษตรแบบว่าปลูกหยังก็อยากอยากคือว่าอยากอยากกินหยังก็ปลูกหยังสิอยากบักเขียบปลูกแต่บักเขียบแล้วเนี่ยกับกล้วย
ครับผม อืม โอ้เห็นในโทรทัศน์ว่าเกษตรพอเพียงอหย่างสินะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ก็เลยมัก
จ้า
ก็เลยมาเฮ็ดเลย
จ้า
ที่แรกเริ่มต้นที่แรกเริ่มเฮ็ดจักไรครับ
ก็เฮ็ดประมาณนั่นล่ะสามสองสามไร่ทั้งเทิง
ครับ เริ่มเฮ็ดสองจากสองสามไร่ก่อน
จ้าปลูกหน่อไม้ปลูกหยังสิแหล้วปลูกกล้วยไว้
บ้านนี้ก็แม่เฮ็ดจังไดขยายมาเรื่อยๆป่ะครับ
จ้ะขยายมาเรื่อยๆ
โอ้จนครบสามปี
ค่ะสามปีกว่านี่แหละ
ครับ พัฒนามาเป็นเจ็ดแปดไร่เนาะแม่เนาะ
อ่า
ครับผม เอาในเจ็ดแปดไร่นี่แม่เฮ็ดหยังแหน่ปลูกหยังแหน่เลี้ยงหยังแหน่ครับ
ปลูกทุกอย่างสิแหละปลูกกล้วยปลูกบักพร้าวเลี้ยงบักหอยปล่อยปลาปลูกบักซีดาเลี้ยงลูกให้ลูกชายปลูกบักซีดาสิแหละปลูกกล้วยปลูกบักเขียบเนี่ย เต็มที่แหละบักเขียบสายบักเขียบทางนี้
ครับ
สายทางนี้สายบักเขียบ
โอ้ ว่าไงแม่สิจัดเป็นเป็นโซน
จะเป็นโซนแบบให้มันเป็นโซนเบิ่งสวยงามนะคะ
นั่นไหมเนาะ โอ้ยกล้วยกล้วยแม่อ่อนซ่อนแห้งนะครับ
เออ ถ้าพี่บักโซนถ้าพี่มันสิเป็นโซนบักเขียบเนี่ย
ว่าแม่
เนี่ย
โอ้มาเขียบแม่เสียไปทั้งพี่
เขียบบักเขียบเป็นโซนพี่โซนนี่โซนบักเขียบเลยนี่
ครับ
โซนบักเขียบโซนกล้วย
มาเขียบนี่อยู่สายนี่
อ่ะ
เป็นยังไงคือได้แบ่งเป็นโซนครับ
ก็แบบว่าเบิ่งแล้วมันก็สิดูดีในสายตาจังซี่นะ
ครับ
เบิ่งแล้วมันสิไปเก็บง่ายจังซี่นะ
โอ้ ง่ายต่อการบริหารจัดการ
อ่า
ครับผม เก็บง่ายยางง่าย
อ่า
ดูแลง่าย
เอออ่า
โซนไปโซนมัน
อ่าคุณ
ครับ มาเคียบแม่ประมาณจักต้นเอา
บักเขียบบ่แม่นสิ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 เป็นอันหลายอยู่เด้แต่ว่าบ่ได้นับแต่ว่าหลายอยู่
ครับเป็นร้อย
ก็ว่าเป็นร้อยพุ่นล่ะ
ครับผม
อ่า
บักซีดาได้ไหม
บักซีดาสองร้อยกว่าพุ่นล่ะมันนี่
นี่บักซีดาคุณแม่
อืม
บักซีดาอยู่ทางนี้เนาะแม่เนาะ
อ่า บางนึงล่ะปลูกแตงกิ่งแตงไทยเต็มเลยเนี่ยเขาก็สิลงใหม่เนี่ยเขาก็สิลงใหม่จ้ะตะกี้มีแต่แตงไทยเต็มเลยเนี่ย
นี่บ่ครับ โอ้ปลูกอยู่วังนี้
จ้ะ
แสดงว่าทุกทุกพื้นที่นี่บ่ให้ว่างให้เบิ่งเลยที่สันนะ
ว่าให้ว่าง อันนี้กำลังสีโลออกไหมเนี่ย
ครับ โลออกไหมแม่ก็สิปลูกไม้อีก
ตา ตากำลังสีลงไหมทางนั้นลงเราเป็นเบี้ยแล้วอันนี้อันนี้อันนี้เขาก็เริ่มไหวนี่นี่มันมันไหวคัก
ครับ แตงไทยแตงโม
เนี่ยมันบ้านไหวคักเห็นป่ะ
โอ้เป็นเงินเป็นของกินไปเหมือนนั่นไหมเนาะ
อ่าเป็นของใส่พ่อได้ใส่
มา ทั้งนี้บักซีดาบ่แม่
แต่ท่านเนี่ยบักซีดา
มาครับแม่ครับ บักซีดาสองร้อยต้นพันหยังเนี่ยครับแม่โส
จิมจูป่ะบักซีดาจิมจูพันจิมจู
ครับฝรั่งกิมจู
เออพลังใส่แดงกับมีนี่ใส่แดงนี่
ครับผม
นี่เวลาเบิ้งดกคัก
โอ้อันนี้ได้กินได้ขายหรือเปล่าแม่บ่ครับเนี่ย
อ่าถ้าได้กินได้ขายแล้วได้กินได้ขายแต่ว่าบักซีดาปลูกหกเดือนสิได้ขาย
ครับ ทางช่อง
หกเดือนสิได้ขาย
ครับ
สี่เดือนห้าเดือนสิเริ่มขายบักซีดา
โอ้ สี่เดือนห้าเดือนได้ขายแล้ว
ค่ะ
เอาแม่ไปขายใส่บ่เนี่ยเอา
ขายน้ำบ้านนี่แล้ว
ครับ
บ้านเท่ากับพ่อพ่อขายอืม
บ้าครับไปขายให้ชาวบ้านนี่บ่แม่ผลผลิต
ขายชาวบ้านเท่านี่แหละยามมื้อเช้าตาก็ไปขาย
ครับโลละจักบาทครับ
สามสิบห้า
โลละสามสิบห้าบาท
จ้า สามสิบห้า
ครับขายเมิดบ่แม่เก็บไปแต่ละเทื่อ
ก็ขายเหมือนเด้อล่ะเนี่ยจังซี่ได้บ่อันนี้ก็เริ่มแล้วเด้นี่เริ่มสิพ่อเก็บแล้วเห็นบ่เนี่ย
ครับผม โอ้นี่บ่แม่
มันสีขาวๆออกขาวๆ
อื
ก็เริ่มกำลังเริ่มแล้วเนี่ย
ม ครับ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 
แต่บักซีดาแซ่บเด้บักซีดามันสิกรอบมันสิกรอบกรอบ
ผิวสวยนะแม่เนาะ
อ่า
ครับ
ข้างในหลังตัวไป
เฮาเฮาเฮาต้องห่อเพื่อน้ำบ่แม่
พี่ๆจังซี่ล่ะเห็นบ่เนี่ย
ครับ โอ้ นี่โอ้หน่วยนี่งามนะแม่เนาะ
จ้า มันสิมีอันลูกไผ่มาเก็บอยู่ต่างหากแพทย์แพทย์สิมาเก็บหาเก็บขาย
ครับ อันนี้
เพราะว่า
อันนี้คือเป็นเงินแล้ว
ค่ะ
ครับผม จักมือแม่สิเก็บเทื่อหนึ่งครับ
ก็บ่แม่นก็ห่อเทื่อนึงก็มันสิห่อเป็นรุ่นได้ค่ะบักสีดาเห็นบ่มันสิเป็นรุ่นเห็นบ่มันสิมีรุ่นมันสิมีรุ่นใหญ่มันสิมีรุ่นน้อยจังซี้เห็นบ่
ครับ หลายรุ่น
เออรุ่นนี้หมดก็สิเป็นรุ่นนี้ขึ้นรุ่นนี้ขึ้น
เอาเวลาเวลามาเก็บนี่เองนะครับค่ำค่ำหาเอาบ่ครับ
ก็เปิดทางที่ว่ะ
โอ้
เออจังซี่ล่ะเพราะว่ามันสิเฮาบ่ได้นั่นหมายไว้จังซี่นะเปิดทางซี่นะ
ครับ สังเกตว่าหน่วยใดใหญ่
เออ ดูได้ใหญ่ก็พอกินสิก็เอาออก
ครับผม
แล้วเดี๋ยวบ่พอเฮาก็เบิ่งต่อจังซี่ล่ะ
เอาแม่ดูแลเพิ่นจังใดครับบักสีดาเพิ่นคืองามเป็นหน่วยดีแท้ใส่ปุ๋ยหยังครับ
ก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนี่แหละสูสิบห้านี่แหล้วใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแหน่ใส่ขี้ไก่แหน่จังซี่น่ะ
ครับ ขี้ไก่แน่ปุ๋ยเคมีแน่
เออปุ๋ยเคมีก็ใส่แหน่
ครับ
แล้วก็ใส่ขี้งัวนี่ล่ะกันคือว่าคันบ่บ่ใส่เคมีเลยมันก็บ่สิหน่วยมันก็สิบ่มันก็สิบ่เป็นดอกเป็นหน่วย
ครับผม เอาให้พอดีนะแม่เนาะ
คันเออเฮาให้พอดีพอดีใส่ปุ๋ยนำ
ปุ๋ยเคมีนี่จักจักมือใส่เพิ่นเทื่อหนึ่งครับ
ก็ บ่แม่นสิเป็นเดือนพุ่นเด้อ
โอ้ประมาณเดือนละเทื่อ
เออประมาณเดือนละเที่ย
ต้นซ้ำนี่เนี่ยเอาแม่ใส่หลายปานไหนเอา
ใส่ยามใดก็กำเดียวนี่
ครับ
เนี่ยเฮาโรยบางๆกำหนึ่งเฮานี่
กำหนึ่ง วานวานไป
มันหว่านไปซั่นก็ฝังนำเหง้ามันฝังนำข้างมัน
ครับผม
อ่า
ขี่งัวขี่ไก่เดี๋ยวบาดนี้แม่
ขี้งัวขี้ไก่ก็หว่านเลย
ครับจักมือใส่เทื่อหนึ่งครับ
ขี้งัวขี้ไก่ก็ประมาณนี้ล่ะสิบห้ามื้อหรือเดือนหนึ่งพู้นแหล้วมันจืดหัวแต่ว่ามันนั่นก็เฮาก็หว่านเพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาแรงเพราะว่าเฮาใช้สำหรับหญ้าให้งัวน่ะ เป็นปลอดสารพิษเลย
ครับผม
บักสีดา
อืม โบ้เขาทาย นี่คือเคล็ดลับการดูแล
อืม
แม่แม่โสครับ แม่คือวานนี่หยังนี่ขาวๆนี่ครับ
โอ้มันเป็นปูนขาวจะว่านขายเชื้อโรคด้วย
บ่ครับ
อ่า
อืม
สำหรับยามมันแบบว่ายามมันต้นเหลียงเขาก็เอาปูนขาวมาว่านไว้
ครับ ป้องกันเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรค
ป้องกันเชื้อโรคขายเชื้อโรค
ครับเอาสังเกตเบื้องนี่แม่กลางร่องนี่แม่ก็มีผักโหระพาพร้อม
ขายเชื้อโรคไปในตัว เออผักบัวละพาปลูกซับไว้ ปลูกซับไว้อันนี้ก็ได้ขายเขาก็ตัดไปเมื่อวานเพราะมันบ่งามตัดออกเมื่อวานนี่
อันนี้ก็ได้ขายบ่แม่ บ่ครับ
นี่ตัดออก
ไปขายใช่ไหมโหระพา
ขายส่งเพิ่นบ้านส่งสองห้องเพิ่นไปเฮ็ดอันพวกหมูกระทะพวกหยังจั่งซี้น่ะ
ครับ โอ้ ร้านหมูกระทะร้านก๋วยเตี๋ยว
อ่าส่งเพิ่นสิมีคนไปขายของเพิ่นต่างหากก็ไปส่งเพิ่น
ครับผม ขายได้ขายเหมือนเป็นเงินไปหมด
อืมพอได้ใช้
สิ่งสิ่งที่อันชาวบ้านมองขามเนาะแม่เนาะ
อ่า
คิดว่าขายบ่ได้ก็ได้ขาย
ขาย
<laughs> นี่บ่อปลาคุณแม่เด้อครับนี่ครับ บ่อปลาคุณแม่เลี้ยงปลา แล้วก็เจาะน้ำโซลาร์เซลล์ไว้
อืม
นะครับ พื้นที่ทั้งหมดเจ็ดไร่โซนโซนนี่เป็นโซนหยังครับแม่เนี่ย
เออช่วงนี้ผักปลูกผักอย่างเดียว
โซนปลูกผัก
เออปลูกผักปลูกผักชีผักกาดผักหยังที่เฮาสำหรับขายผักชีกำลังเกิดนี่ผักชีจีนผักชีลาวผักอีตู่
ครับ โอ้ แต่ผมมักอันไอเดียแม่แห้งแม่คือแม่แบ่งเป็นโซน
เออนั่นล่ะมันสิบ่ได้มันสิเข้ามานี่ก็คือเป็นสวนผัก เข้าไปหั้นคือเป็นกล้วยเป็นอันบักเป็นบักม่วงเป็นหยังซี้น่ะ เป็นปลาน่ะก็บ่อปลา
ๆครับ เบิ่งแล้วเพิ่นเพิ่นก็สะอาดสะอ้านดีเนาะแม่เนาะ
นี่ไปอยู่ตุลาเออ อืม แบบคันรกแล้วย้านงูน่ะ
ครับ
อยากให้เป็นเป็นเรียบร้อยแล้วเราก็สิสบายใจมาเฮ็ดสวนก็สบายใจคันมันเรียบร้อย
อืม ได้ขายหมดเลย
แต่ขายตรงนี้อันนี้ก็เริ่มแล้วเนี่ยก็เริ่มสิว่าสิแปะแล้วนี่กล้าไว้ก็สิแปะนำเดินนี่แหละเดินที่มันว่างๆไว้แปะแล้วก็ขายม่านมัน
ครับ คือการปลูกผักนี่แม่ก็ปลูกผสมผสานให้มันหลากหลาย
อ่า
เนาะแม่เนาะ
เพราะว่าเราสิได้ขายไปทุกมื้อเด้
ครับผม เอาแม่แม่โสครับ ตั้งแต่ตัดสินใจหันมาเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานนี่ ดีขึ้นกว่าเก่าบ่ครับ
ก็ดีพอได้ใช้อยู่นาสำบายใจบ่ไข้บ่ป่วย
ครับ ดีกว่าแต่กี้ตั้งแต่บ่เฮ็ดบ่แม่
เออ ดีคือกันดี
ครับ
อันนี้เป็นกล้วยหอมเนี่ยเห็นบ่กล้วยหอมเฮาพอกล้วยหอมมันมีโซนเดียวแม่นบ่ก็ปลูกไว้จั่งซี้ล่ะกล้วยหอม
ครับ กล้วยหอม
เออนี่กล้วยหอม
อืม
นี่ๆเห็นบ่มันสิเป็นเครือเดียวยามเราก็ขยายหน่อมันออกนี่
นี่หันยางมาทางนี้ก็เป็นบ่อปลาแล้ว
เออบัดนี้ปลาบ่อปลาพู้นน่ะปลา
นั่นแหละเนาะ
อืม
ปลากินพืชบ่ครับ
ปลากินพืชปลานิลปลาหยังเรานี่ล่ะ
โอ้ เวลาคนอยากก็กินนี่แหละเนาะแม่เนาะ
ยามคนอยากก็กินนี่ล่ะอยากต้มก็มาตึกเอาไปต้มจั่งซี้ล่ะ
โอ้ มีแหล่งอาหารครบพร้อมเลย
อืมเบิดล่ะไปโซนบักเขียบทางนั้นมันสิโซนบักเขียบไปหมดพู้นเต็มไปพู้น
อืม นี่เบิ่งนะครับพี่น้อง อาหารเพิ่นก็หาดึงเอาแถวนี้ล่ะ <laughs> ครับ กิน โอ้ กินดีแห้งนะครับเพิ่นนะครับ กินผักบุ้ง
ปล่อยปีเดียวเด้บัดปีหลังมาแพร่หลายหลาย
บ่ครับแม่
ปล่อยแค่ปีเดียว
นี่บักม่วงก็มีกินเด้อนี่เนาะแม่เนาะ
เออบักม่วงบักม่วง
<laughs> มีแต่ถือของกิน
เออมีแต่ของกิน
บักม่วง บักเขียบ บักแตงกล้วย
เออ
บักสีดา
พู้นพู้นเป็นบ่หน่อไม้ทางพู้นเป็นโซนหน่อไม้
ทั้งพุ่นโซนเอาไว้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
อันนี้แหนแดงไว้จะให้ปลาเนี่ยโจ้มันแผ่วพอไว้แหนแดงให้ปลาให้ไก่
โอ้แม่เพิ่นบริหารจัดการดีบัดตานี้กล้วยแม่ แม่ใส่ปุ๋ยหยังครับแม่โส
ฮะ กล้วยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะนี่
ครับ
ใส่แต่ขี้งัวจั่งซี้ล่ะแต่ว่าเราก็พยายามสางใบมันออกบ่ให้ใบมันย้อยยำยางนะสางคล้ายๆกับแบบว่าสางแล้วสังเกตเบิ่งคันสางใบแล้วมันสิงาม มันสิงามแล้วมันสิสอใสจั่งซี้ล่ะคันสางใบออก
ครับ หมายถึงว่าเราต้องแต่งใบเพิ่นเรื่อยๆ
แต่งใบเรื่อยๆบ่ให้คือว่าบ่ให้ใบยำอยู่ยำยางเลยสวนนี่สิใบแบบสิแต่งออกเลยเห็นบ่
นี่นี่แม่เวลาแม่แต่งแม่ก็มากองไว้จังซี่
กองไว้จั่งซี้
ครับผม
บัดนี้หน้ามันหน้าแล้งฝนมันบ่ตกแม่นบ่เราก็สิเคี่ยวปูเฟี้ยงปูแถวนี้เลยนี่ ปูไว้เพราะว่าหน้าแล้งมันบ่มันน้ำมันสิบ่ค่อยหลายแม่นบ่ก็ปูไว้ให้มันเป็นคุ้มหน้าดินไว้
อืม
หน้าแล้งเคลียร์ออกหมดเดะนี่
ได้ประโยชน์อีก
ได้ประโยชน์อีก
โอ้เป็นทุกกอเลยเนี่ยนี่พี่น้องนี่
อืมทางพุ่นแม่นอันนี้กำลังมันใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเก็บออกเมื่อวานนี่
ครับ
ฝุ่นหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้เต็มอยู่ทางพุ่น
โอ้ อันนี้ก็โซนเงินอีกนะแม่เนาะ
อืมพุ่นน่ะหน่อไม้แฮ่งหลายหน่อไม้แฮ่งกากสายอยู่พุ่น
มีโหระพา มีพริกฟังพุ่นก็เป็นหนอใหม่
ทางพุ่นเป็นหน่อไม้
บ้านนอกจากนี้คุณแม่ก็เลี้ยงงัวไปอีก
เลี้ยงงัวไว้อีก
งัวจักโตครับแม่
งัวสิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัว
จ้า
ไก่จักโตครับ
โอ้ยไก่นับบ่ครบ
<laughs> ไก่เนื้อไก่ไข่มีเหมือนเลย
ไก่ เออไก่ไข่ก็เลี้ยงแหน่
ครับ เอา
ไก่เนี่ยก็หลาย
ครับแม่โสครับ ชีวิตการเฮ็ดเกษตรผสมผสานเป็นไงแม่
โอ้ดีเด้ล่ะมีความสุขดีเด้ยามเช้าบ่ไปไสแล้วเข้าสวนอย่างเดียว
ครับ
เข้าสวนเลยยามมื้อเช้า
อยากอยู่แต่สวน
บ่อยากรู้เขาบ่อยากไปฮอดไส
อืม ของกินก็อยู่นี่
ของกินก็อยากกินหยังได้กินหมด
ครับ เงินก็อยู่นี่นะแม่เนาะ
เงินก็อยู่นี่
โอ
ยามมื้อ้เช้าตาก็เอาไปขายเอากล้วยบ่มกล้วยบ่มบักเขียบบ่มแล้วไปขายหน่อสับหน่อไม้ไปขายเก็บผักจั่งซี้แหละ
ครับ อืม แสดงว่าเรื่องการขายนี่แม่บ่ได้คิดยากเลย
เออบ่ได้ขายแต่ส่งเออเออตาเลาไปขาย
ขอแต่มีของนะแม่เนาะ ครับฝุ่นคอกงัวเพิ่นนะครับ พี่น้อง
พุ่นล่ะหน่อไม้พู้นทางนั้นเพิ่นสิเป็นปลูกหน่อไม้เป็นโซนไว้เบิ่งหนึ่งก็จะค่อยหลายมันอันนั้น
ครบ ครับ สมบูรณ์มีทุกอย่าง เอ้า แม่ครับ อยากให้แม่ฝากถึงพี่น้องนะสุดท้าย
ก็จั่งซี้แหล้วเฮ็ดเกษตรก็ม่วนจั่งซี้แหล้วบ่ได้ไปไสแล้วบ่ได้ไปหาฮอดพี่ฮอดน้องเข้าสวนอย่างเดียว
ครับ เป็นตาเฮ็ดบ่แม่ดีบ่
ดีเฮ็ดโลดไผมัน
ครับ ดีแนวไหนครับเอ้า
ดีอย่างนี้ติมันบ่ได้ไปหาหมู่หาพวกเข้าสวนอย่างเดียว <laughs> เข้าสวน
ครับ ไปหาหมู่ ไปหาหมู่
บ่ได้ไปหาพี่หาน้องเลย
โอ้ อยู่แต่ในสวนเจ้าของ
เข้าสวนอยู่ในสวนเลยเพราะว่ามันงานหลายงานสวน
ครับ มีความสุขอยู่นี่ละ
เออมีความสุขอยู่ในสวนนี่แหละ
โอ้
ตื่นขึ้นมาก็เข้าสวนเลยนี่แหละ
ครับ ไปหาพี่หาน้องเข้าไปในบ้านไปร่วมหัวกันกับเว้าพื้นกันซื่อ
<laughs> เดี๋ยวโอกาสอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็เข้าเทื่อหนึ่ง กินตำบักหุ่งบ่กินก๋วยเตี๋ยวไปซั้นแหล้วเออยามใด
<laughs> อยู่ที่ดีกว่านะแม่เนาะ
เออบ่มันมันบ่ค่อยว่างมันบ่ค่อยได้ไปมันยากจั่งซี้น่ะเข้าสวนจั่งซี้แหล้ว
ครับครับครับ เอาไปอยากมาเล่นน้ำแม่ก็มาได้นะครับเด้อบ้านตลาดไส้ตำบลตลาดไส้
จ้า อำเภอประทาย
ครับผมจังหวัดโคราชนะครับเด้อ
จังหวัดนครราชสีมานี่ล่ะเออโสระยาบ้านสวนจ้ะมาเลยจ้ะ
ครับ โสระยาบ้านสวน
ค่ะ
ครับผม แม่โสระยา นะครับลัดนอก
ค่ะ ค่ะ
ครับอาขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่โสระยาลัดนอกนะครับ
ค่ะ
เป็นชีวิตที่เรียบง่ายแต่ก็มีความสุขนะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอาขอบคุณพี่น้องน้ำครับที่ติดตามรับชมรายการ
แบบง่ายๆค่ะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ